เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของการรีวิว Kevin De Bruyne ละกันนะครับผมร่างนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับอ่ะวิธีอัพในอัพแบบนี้เลยนะทุกคน สิบ สี่ ห้า และก็ สิบห้า นะครับผมบอกเลยว่าอัพแบบนี้คุณจะได้เดบอยที่ปั่นโคตรโกงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าค่าพลังที่ได้เนี่ยออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับเดบอยเนี่ยก็มาในอายุ สามสิบสาม ปีแล้วเนี่ยผมเป็นร่างของ Creative Playmaker เนี่ยผมอ่ะค่าพลังเนี่ยจะไม่ได้เน้นเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับสำหรับร่างนี้นะทุกคนก็จะเน้นในเรื่องของเกมบุก แปดสิบ นะครับผมเลี้ยงบอลก็ต้นๆตามที่แบบมาปกติเลยนะครับจ่ายบอลก็เอาประมาณนึงนะครับอันนี้นะครับเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ แปดสิบแปด นะทุกคนจบสกอร์สำคัญเลยนะครับ แปดสิบห้า นะครับ set piece taking แปดสิบหก แล้วก็ลูก curve นะครับอ่าลูกโค้งนั่นเองอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับอ่ะ แล้วเราก็มาเน้นในเรื่องของ speed นะครับโอ้โห speed เนี่ย ค่อนข้างเร็วเลยนะครับแล้วก็ speed ต้น แปดสิบห้า นะครับผมแล้วก็ kicking power ครับหนึ่งร้อยเอ็ดนะครับผมอ่าอย่างแจ่มเลย stamina เก้าสิบเอ็ด วิ่งได้ทั้งเกมแน่นอนนะครับการอัพแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้เพื่อนๆจะเลือกเป็นอ่าอ่า take piece taking ก็ได้นะครับผมอ่าเป็น อ่าลูก set piece taking นะครับผมก็เป็น skill ที่ช่วยเพิ่มการปั่นแล้วก็ kicking power นะครับแต่ว่านี้ที่เนี่ยเลือกเป็น striker มานะครับผมอ่ะ ลองเล่น striker ดูก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมอันนี้จริงเนี่ยควรที่จะเลือกเป็นอ่า set piece taking นะครับเพื่อที่จะให้ลูกยิงแรงแล้วก็มีลูกโค้งเพิ่มเข้ามาช่วยนะครับถ้าเลือกในส่วนของตัว boost ตัวนั้นนะครับผมอ่ะโอเค อ่ะอันนี้คู่แข่งก็โหเรียกได้ว่าเปิดฉากมาให้เราแบบถลุงแน่นอนนะครับผมแบบนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผลงานของ Kevin De Bruyne ร่างนี้กันนะครับผมว่าจะโหดสักแค่ไหนกันนะครับผมอ่ะเดบอยร่างนี้ก็เป็นร่างที่อาจจะอายุค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแต่ว่าเรื่องของ speed ที่อัพมาในร่างนี้เร็วที่สุดแล้วนะครับเท่าที่เคยมีมาเพราะว่าเป็นร่างล่าสุดแล้วก็ร่างใหม่ที่สุดนะครับที่ถูกใส่เข้ามาในฐานข้อมูลนะครับถ้าไม่เป็นแบบพวกร่าง epic ที่จะเข้ามาใหม่อะไรแบบนี้นี่ผมเดบอยถึงจะแย่ลงกว่านี้นี่ผมอ่ะแต่ว่าจังหวะนี้เราโดนเปิดไปแล้วเนี่ยคู่แข่งแล้วได้หลุดมาจังหวะนี้ได้เอียงใส่โอ้โห ชนเสาไปเลยครับ ก็เดี๋ยวเคลียร์บอลออกมาก่อนครับมาครับจังหวะนี้ตกมาที่เดบอย เดบอยแทงต่อเลยไม่ต้องทำอะไรเยอะครับกับ skill ที่ให้มา ก็ Visionary Pass ใช่ไหมนะครับผมก็ จ่ายดีอยู่แล้วนี่ผมสำหรับเดบอย มาครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ลองไกลๆดูโอ้โหดูครับลูกพุ่งอย่างจรวดนะครับผมแต่ว่าจังหวะนี้ตรงตัวเลยครับถ้ามิดมุมเท่าไหร่เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหโอกาสที่จะเข้าค่อนข้างสูงเลยนะครับลูกค่อนข้างแรงแล้วก็ค่อนข้างสายนะครับไปเพิ่ม skill พวก knuckle shot เอาแล้วกันนะครับ dipping shot อาจจะไม่ได้แบบอ่าเป็นอะไรที่แบบ อ่าเห็นผลเท่าไหร่นะครับ อ่าเดอะบอยก็ไปเพิ่ม skill พวกลูกยิงไกลเอานะทุกคนถ้าใครเปิดได้นะครับผม ร่างนี้ channel ก็เปิดได้เป็น น่าจะเป็น dipping shot นะครับผมที่เปิดมานะครับผม อ่าแล้วหลุดมาครับจังหวะนี้ดูครับเป็นปีกเหมือนเป็นปีกเลยครับแล้วได้เอียงแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ โอ้โหเปิดก่อนได้ปูดครับคู่แข่งโดนไปแล้วสามเม็ดครับตอนนี้ เดี๋ยวเดอะบอยยิงลูกที่สามนะครับผม บอกเลยว่าปั่นสุดจัดเลยนี่ครับผม แล้วก็เรียบร้อยครับคู่แข่งยอมไปเลยครับแมตช์นี้ไปต่อแมตช์ที่สองครับมาโทมัสโรชิกี้ครับ มาเดอะบอย เดอะบอยสองไกลไกลจังหวะนี้กระดอนด้วยครับแล้วแรงด้วยเนี่ยทุกคนเซฟก็คือต้องกระชอกอ่ะนี่ผมจังหวะนี้ แล้วแทงออกมาครับจังหวะนี้เดอะบอยให้เมสซี่เมสซี่ตัดปั่นโอ้โหหลุดกรอบนิดเดียวครับจังหวะนี้ การจ่ายการแทงเนี่ยเล่นง่ายมากๆอยู่แล้วเนี่ยสำหรับเดอะบอยเนาะนะครับถ้าใครเป็นคนที่เล่นเดอะบอยประจำเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆนะร่างนี้นี่ครับผมเป็นร่างที่ครบเครื่องนี่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยิงการจ่ายนะครับแต่ว่าผู้นี้จังหวะนี้คู่แข่งเปิดเราอีกแล้วนะครับผมแมตช์ที่สองก็โดนเปิดก่อนอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ใช้ในส่วนของโรชิกี้ตีตื้นก่อนครับจังหวะนี้ มาครับเดอะบอยอ้าวโทชิกี้ครับให้มาเดอะบอยจังหวะนี้ก็เอี้ยวเรียบร้อยครับจังหวะนี้รอดยากครับถ้าได้มาตัวไหนก็ตามเนาะนะครับถ้าจังหวะแบบนี้ครับแต่ว่าต้องชมเรื่องของอ่า เอ ไอ เนี่ยอ่ะ เดอะบอยเป็นตัวที่แบบสอดทำเกมขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยอ่ะเป็นตัวที่แบบรู้ว่าตัวเองควรที่จะไปอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ มาครับจังหวะนี้เดอะบอย นี่ครับเห็นไหมวิ่งเหมือนเป็นปีกเลยนะครับผมเดี๋ยวจีจังหวะนี้จิ้มโอ้โห จ่ายเหลือๆเลยครับลูกนี้ เป็นโรชิกี้ครับซัดเข้าไปครับลูกนี้ เดี๋ยวใหม่เลยครับเดอะบอยเดอะบอยโอ้โหหลุดมาแล้วครับแล้วดูการพาสครับโอ้โหเอโต้นิ่มๆเลยครับ จ่ายแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับโอ้โห อย่างสวยเลยครับแล้วแมตช์ที่สองก็ไปอีกแล้วครับคู่แข่ง ไม่ไหวครับคู่แข่งว่าเจอแบบนี้ โอ้โหเจอพิษสงของเดอะบอยทั้งแอสซิสต์ทั้งยิงทั้งจ่ายนี่ผมแล้วจังหวะนี้ตัดปั่นโอ้โห ปั่นยังกันนี่มาครับจังหวะนี้ โอ้โหปั่นที่มีหายนี่ครับทุกคน โอ้โหอัพมาเฉพาะแบบ ใครเป็นสายปั่นเหมือนกันอ่ะอัพแบบนี้คุณจะได้การปั่นแบบจากเดอะบอยที่แบบไม่คาดคิดนี่ผมคือแบบมิดมุมแน่นอนนี่ผมเพราะว่า kicking power มันแรงครับแล้วก็ลูกอ่าลูกค่อนข้างพุ่งเร็วนี่ผมอ่ะ ด้วยที่แบบเราไม่ต้องกดอะไรเยอะนะครับผมอ่ะเดอะบอยกดประมาณนี้ครับถ้าแถวสองนะทุกคนโอ้โห ดูดิใครจะไปรับได้ครับถ้ากดแบบนี้ แล้วมาที่จังหวะนี้ครับเมสซี่ออกมา โมดิตโมดิตให้เมสซี่เมสซี่ขึงก่อนครับเอาประตูตุนก่อนครับจังหวะนี้ อ่าแมตช์นี้ขึ้นนำก่อนเลยครับแล้วได้หลุดมาแล้วครับเฟอร์นันโดตอเรสตอเรสจังหวะนี้ได้ยิงนะครับก็เดบรอยเนี่ยร่างนี้เนี่ย ข้อด้อยอาจจะเป็นในเรื่องของ speed ต้นในผมที่แบบไม่ได้จัดมานะครับแต่ว่าถ้าใครไปอัพสายอ่า speed ต้นเนี่ยก็อาจจะ โหดกว่านี้อยู่นะครับแต่ว่านี่ที่แนวเนี่ยเน้นในเรื่องของ kicking power เนี่ยก็จะเน้นเป็นสายจบแถวสองได้ไม่ต้องเข้าขอบเขตโทษนะครับผมยิงได้เลยนะครับผมอ่ะได้เปรียบคู่แข่งนะถ้าเราได้สกอร์มาแล้วนะครับผมก็เหมือนอย่างดีแคนไลท์เจอกับมาดริดแหละเนี่ยอ่ะลูก set piece เข้าสองลูกก็คือจบไปเลยนะครับผม อ่าทำเกมได้ค่อนข้างดีนะครับ โอ้โหแล้วเดอะบอยเก็บได้ครับตรงนี้เก็บได้แล้วจี้เข้าในมาโอ้โหหลบหายแล้วปั่นครับเรียบร้อย โอ้ปั่นยังโกงครับ มาครับนี่ยังหวะนี้ก็เหมือนจะเป็นปีกนี่ผมสอดขึ้นมาเรื่อยๆครับถ้าเอาเขามาเล่น เอ็ม เอฟ นะครับหรือว่า ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้ครับอยู่ที่ว่าจังหวะไหนควรที่จะเป็นยังไงนะครับแล้วจังหวะนี้ได้ติดเซฟเลยครับ ก็ร่างนี้เอาไปเลยเก้าเต็มเก้าเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะ เก้าเอาไม่ใช่สิเป็นเอาไป เก้าจุดเก้า แล้วกันนะครับเผื่อไว้อีกหนึ่งเผื่อมีร่างแบบที่ตึงกว่านี้นะครับแล้วดูครับจังหวะนี้เดบรอยปั่นเรียบร้อยอีกแล้วนะครับแมตช์นี้แฮตทริกเลยนะครับผมโอ้โห ยิงคนเดียวสามเมตรครับนี่ ยิงเองง่ายไปครับให้เดบอยแฮตทริกไปครับจังหวะนี้ครับ เรียบร้อยครับอย่างตึงเอาไป เก้าจุดเก้า เลยนะครับอันนี้ความชอบส่วนตัวนะทุกคน <laughs> ไม่ได้อวยอะไรแต่ว่ามันโหดจริงๆนะครับสำหรับนักเตะคนนี้อดใจไม่ไหวครับที่นำไปเปิดมาก็หมดประมาณ พันสองร้อย ทองก็ถือว่าคุ้มมากครับสำหรับร่างนี้ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม